สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ อาจจะทิ้งช่วงไปนานหน่อยนะคะ เพราะว่าการเตรียมตัวสอนเนี่ยมันใช้เวลานานมาก แล้วก็สำหรับแต่ละบทนะคะ แล้วก็ไหนจะกิจกรรมและก็งานที่จะต้องทำอีก มันก็เลยทำให้ต้องทิ้งช่วงมานาน กลับมาแล้วค่ะ ค่อยๆเริ่มต้นกันไปทีละนิดนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มต้นบทที่ 17 เราจะเรียนเรื่องสี การใช้ข้อแม้ด้วยคำว่าแต่ หรือว่าแต่ว่าด้วยคำว่า maar แล้วก็การปฏิเสธว่าไม่ใช่ หรือว่าไม่ด้วยคำว่า niet ต่อไปนี้คือคำศัพท์นะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับสี การสร้างประโยค แล้วก็คำแปลอยู่ตรงนี้นะคะ Rood สีแดง Wit สีขาว Blauw สีน้ำเงิน Zwart สีดำ Groen สีเขียว Geel สีเหลือง Bruin สีน้ำตาล Grijs สีเทา ต่อไปนะคะเราจะสร้างประโยค ด้วยการเอาสีมาใช้นะคะ เช่น The ball is rood ลูกบอลลูกนั้นสีแดง Het huis is wit บ้านหลังนั้นสีขาว Het boek is blauw หนังสือเล่มนั้นสีน้ำเงิน De muur is zwart กำแพงด้านสีดำ De peer is groen ลูกแพรลูกนั้นสีเขียว De banaan is geel กล้วยใบนั้นสีเหลือง De plank is bruin ที่วางของสีน้ำตาล Het horloge is grijs นาฬิกาเรือนนั้นสีเทานะคะ ต่อไปเมื่อเราเห็นคำก็เราจะลองสร้างประโยคด้วยการปฏิเสธนะคะ เริ่มต้นค่ะ De kast is grijs. ทีนี้เราก็ปฏิเสธ De kast is niet grijs. คำแปลอยู่ตรงนี้นะคะ Het gordijn is blauw. ปฏิเสธว่า Het gordijn is niet blauw.
De kers is rood. De kers is niet rood. De doos is wit. De doos is niet wit. Het meisje is bruin. Het meisje is niet bruin. De tas is zwart. De tas is niet zwart. Het schilderij is geel. Het schilderij is niet geel. ต่อไปนะคะ เมื่อปฏิเสธแล้วเนี่ยยังไม่พอ เราจะเพิ่มคำว่าแต่เข้าไปอีกนะคะ คือมันจะเป็นข้อแม้ว่าแต่ว่านะคะ อย่างเช่นเราเห็นคำบอกว่า de pen ใช่ไหมคะ ปากกาเนี่ย แล้วก็ดิฉันจะให้สีมา แล้วก็เครื่องหมายบอกว่ามันไม่เหมือนกันก็คือปฏิเสธเป็น blauw อย่างนี้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ De pen พอเห็นใช่ไหมคะ De pen is niet zwart maar blauw ปากกาไม่ใช่สีดำ แต่เป็นสีน้ำเงิน Het mes พอเห็นสีนะคะ Het mes is niet rood maar wit. Het bord แล้วก็ geel แล้วก็ grijs เห็นไหมคะ เราก็สร้างประโยคว่า Het bord is niet geel maar grijs. จานไม่ใช่สีเหลืองแต่เป็นสีเทา Het oog blauw bruin สร้างประโยค Het oog is niet blauw maar bruin. De das groen blauw. Het oh ต้องเป็น de das นะคะ เขียนผิดไปนิดนึง เดี๋ยวแก้แป๊บนึง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรียบร้อยละ De das groen blauw ก็เป็น De das is niet groen maar blauw เนคไทไม่ใช่สีเขียว แต่เป็นสีน้ำเงินนะคะ De pijp zwart groen. De pijp is niet zwart maar groen. ท่อไม่ใช่สีดำแต่เป็นสีเขียวนะคะ โอเคค่ะสำหรับบทนี้เชิญฝึกหัดด้วยตัวเองต่อไปนะคะโปรดติดตามในเว็บไซต์นะคะ ในเว็บไซต์จะมีรูปที่จะเป็นตัวอย่างการทดลองนะคะ เหมือนในวิดีโอนี้เลยค่ะ แต่จะเพิ่มให้นิดนึงคือจะมีพวกนี้ให้อยู่บนเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้ค่ะ เชิญตามไปนะคะ ถ้ายังไงก็เจอกันในบทต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่มาเรียนกับเรา หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย หากต้องการติดต่อ ติดต่อผ่านเว็บไซต์ โปรดเขียนข้อความไว้ สวัสดีค่ะ